ไม่หรอก ที่จริงเขา
เรือเขาแรงอ่ะ
ที่จริงเขาแข่งเรือพายไม่ใช่เหรอ เห็นไหม
จะเป็นเป็นโอ้
ไปกันไป โรงแรมเราอยู่นู่น หาซื้อของกินกลับห้องไป จำโรงแรมตรงนี้ อะไรที่มัน ให้ช้อน หาร้านค้าก็ได้ปะ ตังไปหยอดดิ น้ำมา ไปเราเราวิ่ง จะพ้นหน้าโรงแรมแล้ววิ่งเร็ว
เปิดกระเป๋ามันเปิดยากนะโอ้
วิ่ง วิ่ง เอายอด ยอดได้กู คันนี้สวยสีฟ้า
เราเดินตะเลิด
น้ำแข็งจะละลายแล้ว
ของเรายังไม่เต็ม
เดินไปไทย เอาโทรศัพท์มาแม่ใส่ให้ไปหยอดไป ไปหยอด ระวังรถนะดูรถด้วยเดินไป เหลืออีก ยังอีกเยอะแยะเลย <laughs> เอ้าน้ำแข็งละลายหมดแล้ว <laughs> ขอบคุณมากค่ะน้องไม่ทำบุญกับพี่เขาเหรอ นู่
เอาไป
ฮะ ขอ เอามา เอาไป น้องสาธุสาธุกัน สาธุสาธุสาธุจ้า โอ้เรือลำนี้สวย เนี่ยน้องออมหยอด เห็นปะ
เจ็บเยอะอย่างนี้ไงแต่ว่า
เอาสายสิญจน์เลย เอาสายสิญจน์ไป เอาสองอัน
เอาไปให้ทดเลย
เอาไปสามอัน
เอาไปให้แซมเอาไปให้เพียงเอาไปทุกคนอ่ะ เรือของเรา
อ๋อนี่ไงสะพานโค้ง เอาสายสิญจน์อันนี้ดิสักสองสองอัน สองอัน เดินไป สาธุสาธุสาธุค่ะ น้องออมฝั่งนี้ เดินไป หยอดดิ เร็วๆน้ำแข็งละลายหมดแล้ว ออมเหมือนทำสายสิญจน์ร่วงปะ เอาใส่เป๋าแม่นี่เอายัดใส่เป๋าแม่ น้ำแข็งร่วงเป็นผา <laughs> ไปเถอะ แล้วน้ำแข็งหยด ไปเดินเร็วๆจิอย่าดีนะรีบหยอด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 แล้วก็เดินเลย น้ำแข็งละลายแล้วไป สายสิญจน์ไป นี่อีกอันนึง ตรงนั้นทำไมสวยจังเลย ไปดูสิเดินให้สุดซอยเลยไป ไปเดินเร็วๆ ไปหยอดออกหน้า หยอดเร็วๆ ไปเร็วๆเดินไปนู่น ไปหยอดอัน ตรงมุมนั้น
สี่แยกหรือยังสะพานอาทิตย์
น้องเอามันตรงนี้ ออมหยอดนี่ให้หลวงตามัดแขนให้ไป
ที่ร้อยหนึ่งร้อยเหรอไอ้พันเนี้ย
อ่ะ ให้หลวงตามัดแขนให้ไป สาธุก่อน ไป ไปไปหยอด เดินไป ไปเลยไปหยอดลำนู้นนั่นเลย นั่นแหละไป ลำสีทองอ่ะ เดินไปเร็วๆสิ นี่หยอดฝั่งนี้ฝั่งเดียวก็พอแล้ว นั่นไปลำสีทอง โอ้โห ตรงนี้อย่างสวยออม สีฟ้านี่ โอ้
ยังไม่จบนะเนี่ยเป็นร้อยคันเลยนะ
โห เดินไปดูไปแล้วนั่งตุ๊กๆกลับมาไหมยะ ออมน้ำแข็งละลายหมดแล้ว
ยาวแปะ
โอ้
ไปยิก
ไปยืนไปยืน ถ่ายรูปให้ งอมา
บีบี้หันมา
ฝั่งนู้นก็สวยฝั่งนี้ก็สวย โอ้ลำนี้อย่างสวยเลย
ถอดไหม
ถ่ายรูปให้หน่อยดิ วัดบางใบไม้
เขาเอาวันคันที่ห้าสิบ เชือกไหมเนี่ย
เดินมาฝั่งนี้มา ไปเดินออกก่อน โอ้ อลังการมากเลย ออมนี่สายสิญจน์ฝั่งนี้ออม ออมเอาสายสิญจน์หน่อยดิ
สมยังปรารถนา
เอายัดใส่ดิ
เอาทุกลำเลย
โหแบบ อย่างสวยอะ
มันเหมือนดอกซากุระ
น้องไปยืนตรงกลางไปยืนตรงนู้น หันมา ไปเร็วๆ
นี่นี่มาก่อน
เดินไป ลำนี้ก็สวยนะเอา ไปรีบหยอดน้ำแข็งละลายหมดแล้ว นี่ไงสำนักสงฆ์เขาสามหน้าอันที่เราเห็น โอ้เขาทำจากรวงข้าวเนาะ สวยมากเลย แม่ถึงซื้อยี่สิบบาทตอนแรกแม่ว่าเยอะนะ กว่าจะถึงโรงแรมพอดีเหลือสิบบาทพอดีลงตัว เอายอด สวยอะ เดินไปเร็วๆ เดินไป เก็บขึ้นด้วย เดี๋ยวทำให้ร่วงดิลูก เดินไป เร็วเร็ว เร็วเลย น้ำแข็งละลาย เร็ว เร็ว หยอดอันเว้นอันก็ได้หรอก ใกล้หมดยัง เอามากี่ร้อย เอามาเกือบห้าร้อยรู้มั้ยตังเหรียญ วัดนี้สวย เดินไป อ๋อ เดินไป เร็วๆไปหยอด เอาสายสิญจน์มาให้แม่ ร่วงหมดแล้วน่ะ ถือไปร่วงไป ไปซอยนู้นมั้งนี่ เดินไปเร็วๆ หยอดเร็วๆ หยอดให้หมดเลย ทีละอันทีละอันเดี๋ยวก็ นู่นไปหยอดลำนู้นลำนี้มั้ง ลำนู้นมั้งลำนี้มั้งไป ไปเร็วๆน้ำแข็งหยด เป็นทางแล้วเนี่ย โอ้อันนี้อย่างสวยเลยออม ออมนี่นี่นี่ ไปซอยนี้ซอยนี้ โอ้ออมสีทองนี่ ไป จะถึงโรงแรมแล้วนี่ ไม่ใช่เดินพ้นโรงแรมอีกแล้ว นี่ซอยนี้ออม เดี๋ยวเข้าซอยนี้ ไปเดินไป ลำนั้นหมุนได้ด้วย เดี๋ยวมาทางนี้ ใช่ไหมอ่ะ หยอดไปเลยโรงแรมเดี๋ยว ถ้าเราเดินกลับมาเราก็ได้หยอดแล้วนะเนี่ยอ่ะ ออมดูองเรือลำนั้นดิ ลำที่เขาถ่ายรูปกันเยอะๆ โอ้ เดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยดิเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เดี๋ยวไปดูหน่อย อู้ ออกมา ไปไหน เออตอนกลางคืนมีร้อนนะเนี่ยเสียงแอดแอดแอด <laughs> อู้อันนี้เทียน พี่บุญมังสาหาร สิริราชธานีเหรอ มาจากอุบลเหรอลำนี้
มาจากอุบลใช่ไหมอ้าวอุบลก็ทำเทียน ไม่ลองทำดูกับเทียน
อืม เขาเอามาละลายแล้วเขาก็ปั้นเอา
นั่นแหละ ต้นใหญ่แล้วมารวมกันเยอะ